ดาราสาวกำลังปัง แต่จู่ๆประกาศไม่รับละครเกิดอะไรขึ้นค่ะ แฟนๆช็อกดาราสาวกำลังปัง แต่จู่ๆประกาศพักไม่รับละครเกิดอะไรขึ้น ขึ้นแท่นเป็นนักแสดงมากฝีมืออีกคนแล้วสำหรับพิธีกรชื่อดังอย่างต้นหอมศกุนตลาเทียนไพโรจน์ที่ในตอนนี้กำลังมีละครเรื่องเกมรักทรยศกำลังออนแอร์อยู่ที่ช่องสามและกระแสมาแรงแบบสุดๆค่ะล่าสุดเมื่อวันที่สามตุลาคมดีเจต้นหอมได้ให้สัมภาษณ์ตอนนี้มีละครติดต่อเข้ามาแต่ขอพักก่อนเรานั้นกำลังมือขึ้นแต่ไม่มีเวลาอยากใช้ชีวิตตอนนี้กำลังสร้างแบรนด์ของตัวเองและเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะรับงานเยอะๆมีผลเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้าซึ่งเรานั้นสังเกตตัวเองว่ามันเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วเช่นการนอนไม่หลับนอยดิ่งโดยไม่มีสาเหตุไม่มีสาเหตุก็จะหาสาเหตุจากรอบข้างเข้ามาอะไรนิดหน่อยกระทบจิตใจก็เป็นเรื่องใหญ่ไปหมดนั่นเองค่ะ